เสร็จแล้วค่ะ มาม่าบอมของเรานะคะ เราก็จะทำการแถมทะแรมนี่น่าทานไหมคะ นี่ทำง่ายมาก ใครมีผักอะไรก็ใส่ไปเลยนะ เรามีแค่นี้ใส่แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะทำเมนูมาม่าบอมค่ะ อันดับแรกนะคะนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะรสอะไรก็ได้นะไปลวกก่อนนะคะ ลวกไม่นานนะคะ ลวกเท่านี้นะกะว่าไม่อืดนะคะ เส้นเท่านี้เลยนี่นะ ต่อไปเราจะเริ่มทำการปรุงค่ะ ด้วยการนำผงปรุงรสในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ มาเทใส่นั่นเองค่ะ เราใช้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อไหนเราก็ใส่ผงรสนั้นนะคะ อันนี้สามารถปรุงเพิ่มเติมได้นะคะ จะใส่ซอส ใส่พริก ใส่ผัก ใส่อะไร ใส่เพิ่มเติมได้เลยค่ะ แล้วแต่ความสะดวกนะคะ จะใส่ลูกชิ้น ใส่ฮอทดอก ใส่หมูยอ ใส่อะไรก็ได้นะคะ นี่ในส่วนตัวแล้วนะคะ บีเป็นคนที่ชอบมาม่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสนี้มากเลย บีก็จะเอาแค่รสนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการคลุกเคล้านะคะ ให้เขาเข้ากันค่ะ การคลุกเคล้าก็แล้วแต่ความสะดวกนะคะ จะใช้มือที่ล้างสะอาดแล้ว หรือว่าจะใช้ช้อน ใช้ตะเกียบ ใช้อะไรก็ได้นะคะ นี่ประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็นำหมูเด้งนะมาทารอบถ้วยนะคะ อยากจะแนะนำว่าถ้วยที่ใช้นะ ต้องเป็นถ้วยที่ทนความร้อนได้นะคะ นี่มาทารอบแบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเส้นมาม่าที่เราทำการคลุกเคล้านะคะ เราก็จะเอาใส่ตรงกลางนะ แล้วเราก็จะเอาหมูเด้งอะค่ะ ปิดเหมือนคล้ายๆเหมือนกับว่าเราทำซาลาเปานะคะ นี่เหมือนว่ามาม่าเนี่ยเป็นไส้อะ หมูเด้งเนี่ยเป็นแป้งนะคะ ใส่เข้าไปเลย ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าเราได้ล้างทำความสะอาดมือเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ใช้มือมันง่ายด้วยนะคะ ก็หยิบมาม่านะ เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ใส่ตรงกลางนะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ นี่เห็นไหม หมูเด้งที่อยู่ขอบๆนะคะ เราก็จะนำมาปิดนะ นี่ ถ้าเกิดว่าหมูไม่พอนะคะ เราก็เติมหมูใส่ได้เลยนะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆทำนะ ทำแรงไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าทำแรงเนี่ยมันจะแตกนะคะ นี่ค่อยๆนะ เบาๆ เบามือนะ นี่นะคะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะ ข้างในนี้จะเป็นเส้นมาม่านะคะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำซุปที่เราลวกมาม่านะคะ มาราด น้ำซุปที่เราทำการลวกมาม่านะคะ เราต้องต้มไว้ตลอดนะ น้ำจะได้ ร้อนแล้วก็เดือดนะคะ
Despite the commitment you think you've secured, and despite the attention you feed
หมู จะได้สุก ไวนะ นี่ พอหมูเริ่มสุกเริ่มจับก้อนได้ แล้ว เราก็จะเอาลงหม้อเลยนะคะ
her,
นี่แบบนี้ เลยนะ
nothing she promises is
ลงหม้อเพื่ออะไร เพื่อว่าจะ
guaranteed,
ได้สุกทั่ว
and she may not be there when you need her.
ถึงนะคะ นี่ เราก็ต้มจนกว่าเขาจะสุก
So don't put the weight of your world on a woman.
นะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะแตกนะคะ เพราะว่าเขาเซ็ต ตัวแล้ว
Just love her the best that you can.
ถ้าสุกแล้วก็นำออกใส่ชามค่ะ นี่นะ
Show her your power,
เสร็จแล้วเราอยากใส่อะไรเราก็ ใส่นะ
you'd be just fine without her,
นี่ เราอยากจะ
and you'll be her favorite man.
ใส่ผักใส่หมูใส่อะไรแล้วเราก็ใส่ได้เลยค่ะเสร็จแล้วนะคะ มาม่าบอมของเรา
Someone who she can control,
อันนี้เป็นมาม่าบอมสไตล์เด็กหอนะคะ
and she doesn't want someone to stare in her soul.
มีอะไรก็ใส่ๆนะ
But if you can be still in the eye of her storm,
เรามีแค่นี้เราก็ใส่แค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะตกแต่งเพิ่มอีกนิดนึง
then she'll be your number one fan.
แล้วเราก็จะจัดเสิร์ฟนะ นี่ ทีนี้เราอยากใส่อะไรเราก็ใส่เลยนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ มาม่าบอมสูตรง่ายๆสไตล์เด็กหอนะคะ นี่ มีอะไรก็ใส่ไปนะ นี่ น่าทานไหมคะ
Don't put the